สุดๆทุกครั้งที่เจอก็เห็ดผึ้งหวานเนี่ยแหละค่ะทุกคน โหกลางเดือน ตุลา ยังเจออยู่เลยค่ะ สวยมาก โอ้ยทุกคน เรามาเจอ เห็ดผึ้งหวาน ไม่ใช่ดอกนี้ดอกเดียวนะคะ นี่ เจอ รอยน้องกระแตกัด ดึงขึ้นไปแล้วด้วยค่ะโอ้ย ทุกคนจ้า โอ้ย น้องกระปุก3อันนี้ สวยมากค่ะ